แป๊บนะสุกัสเขาเข้าอยู่ มันโหลดอยู่มันโหลดอยู่
คนทุกคนขอเขาขอปิดไมค์แป๊บนึงนะ เขาขอปิดไมค์แป๊บ
ได้
สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มาพบกับกันอีกนะ เปิดไมค์ได้ ไม่เอาคือไม่เอาคุณนะ ขอขอไม่คืน
สุกัสเล่นไปก่อนเลยมันอัปเดตอยู่
อ่ะเจไดเจไดจอยเลยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งไว้ให้ทางแชท สิบเจ็ด โอเค ถ้าใครจะเล่นนะถ้างั้นเขา ตกลงจะมีใครเล่นไหม มีใครอยากเล่นกับเขาไหม
แป๊บเดียวอัปเดตอยู่อัปเดตอยู่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ละ
อ่ะ จอยจอยมามาเลย จอยเข้ามา จอยเข้ามา
ให้เจไดเล่นก่อนให้เจไดเล่นก่อน
เจไดเจไดมาแล้ว
แอดเข้ามาด้วยก็ได้ แอดเข้ามาด้วยก็ได้สุกัส
ไม่รู้ password คืออะไรเออถ้าถ้างั้นเขาเล่นให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะ
เออได้ได้
เราไม่เห็นที่เขียน
ไม่ใช่เขาส่งมาให้ เขาส่งมาให้ทางแชท เห็นแชทไหม
อืม
สี่สามเจ็ดเจ็ดสองเก้าศูนย์
แชทแชทคือ password โอเค
ไอดีไม่
บู
อืม
ขอ add ก่อน เพื่อนเพื่อน อ่ะ เริ่ม มาดูลีกแรกกันก่อนเลย เอาเจไดเจไดเจไดสามารถใช้ฮูป้าได้นะเขาไม่ใช้ซีอ่ะ
ครึ่งนึงแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอเค งานครูรอแป๊บนึงนะ อันนี้ด่านด่านสนุกสนุก เล่นรอแค่ห้านาที
เออเออ
เจ้า
เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว
นี่นี่ไอลิซาดอนนะเขาอยู่ใน master แล้วมันก็เลยเป็นแบบนั้นอ่ะ อ่ะ อันนี้จะอีโวเร็วหน่อยนะเจไดของเจไดไม่มีร่างอีโว เพราะอันอันนี้เวลาตายตัวเองสามารถเปลี่ยนเป็น snowman ได้
อุ้ย
อ๋อ Shopee เด้งเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขามี
เออชอบ
Shopee อยู่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้เจไดเจไดเจไดบะวะพาเขาวับกลับบ้านได้ปะ เจไดพาเขาวับกลับบ้านได้ปะ อืมอืม
เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วสุกัส
ไม่เป็นไรตอนนี้เขาเล่นอยู่ โอ้เขาฐานทันเขาฐานทันโอ้ โอ้เขาฐานทันเลือดอีกแค่เส้นเดียว อ๋อไปตีไปตีบอสไปตีบอส ไปไปตีบอส ล่างหนึ่งอยู่เลย ไปไปตีบอสกัน หน้านี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
แค่ ตอนนั้นที่เหลือก็แค่โหลดนะ ตีบอสตีบอสอ้าว
Enemy base spotted. Stay outside, yeah? We'll get behind this
Emotional damage.
Mission failed. We'll get them next time.
เอาตาย ว่ะ
What the?
โดน last kill อ่ะ
What So many people got that.
เขาโดน last kill ก็ขอโทษทุกคนที่มาดูคลิปด้วยนะคะพอดีมันช้ากว่าปกติค่ะเพราะการโจมตีมันช้ามากที่สุด ไปหน้าป้อมเลย
ที่ที่มัน เดีย
โทษทีพอดีภาพภาพมันช้ากว่าเสียง
กราฟมันมันเลือก
เสียงคือปกติอะอ่ะอ่ะเขาเขานี่
มันเลือกตัวซัก
อ่ะว้ากลับไปใหม่ เป็นไง
มัน มันเลือกซันเดอร์นะ
อ่ะโดนตายบ่อยมาก อันนี้ไม่ค่อยชอบ
โอมาแล้ว เขาเขาดูอะไรไม่รู้ อาโลล่าคิว ตัวอะไรเนี่ย
อันนี้เราแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฝั่งมาบุกป้อมเราอ่ะ มาล่างสองละ
ฮูป้านี่คือตัวอะไร
ใหม่ล่าสุดไง
อ๋อ มันมันคืออัปเดตเอาฮูป้ามาเนี่ยนะ เสียงดังเกิน
โอ้ โดนยิงระเบิดไส้แตกไป
มันมันต้องใส่ไอดีใช่ไหมสุกัสถ้าเขาจะจอยอะ
เออ แต่ว่าตอนนี้ อ่ะ เขาเขาขอเล่นให้จบโหมดก่อนแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเขาเขาจะพิมพ์ไอดีไปให้ในแชท
เออได้ได้เขาเขารอหนึ่งนาที
ทุกคนทุกคนตีบอส ไปตีบอสแตกไอ้ยอีฝั่งตีบอสแตก
มันเป็นแค่อีเวนต์ใช่ไหมมันจะหมดใช่ไหม ภายในสิบหกวัน ไอไอตัวที่มันให้เดินมันมันไม่แบบไอตัวที่มันให้เดินมามันมัน มันแบบตัวเขามันไม่โหลดอ่ะ โปเกมอนเดย์
ขอ stop share นะ แล้วคนอื่นจะแชร์ก็แชร์ได้นะ จะแชร์เล่นเกมแชร์ได้เลย
แล้วเขาเขาจะแต่งปกหลังยังไง
มาครูจอยได้เลย อ่ะครูเขาให้ครูจอยให้เขาให้ครูแชร์เล่นเกม จะได้จะได้กดไปที่เมนูหลักเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเชิญอีกรอบ
ส่งลิงก์ เขาแชร์ไม่ได้เครื่องเขาเขาเล่นในของ
ครู ครูเลเวลตอนนี้ครูเลเวลเท่าไหร่
ตอนตอนนี้เขาเวลสาม
ตอนนี้ครูเลเวลเท่าไหร่
เขา สามเอง
สามโอเค
ไอทีอะไรอ่ะ
อันนี้ เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง
เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่ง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 สอง
เอ๊ะ
ใจเอ
เท่านั้น
๊
เริ่มแล้วนะเออกดเริ่ม
เจไดบู
โอเคโอเค
เริ่มเริ่ม
ปัญหาแบบ
ตูเอโกโดแบงอาลิบุกสเต็กแบกอาลงบ้ากันละกุบุกุบเบกแบก
เจไดบู เขาเขาต้องกดพร้อมใช่ไหม
ใช่
อืม
จะโดนข้อหานะ
Is Who is gay
ไอ้ ทำไมไอ้นี่ไม่กดอ่ะ
เขากด
ไม่รู้ถามมันดิ
มัน มันไม่ยอมกด
ของครูมันขึ้นปุ่มสีเทาหรือยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว แต่ตัวตัวเขาสามอ่ะ
โอเค สงสัยปูสงสัยปูไม่ค่อยได้เล่นมันก็เลย
เขามากดแล้ว
เลเวลแรกอยู่
เลือกตัวอะไรดีกว่านะ ตอนนั้นก็โหดดีนะน่ะ
ใบทดลองคูป้า
อะไรเงี้ยลองเลือกตัวนี้
ไอไอตัวปูเจไดมันใหญ่ใช่ไหมมันมาพร้อมกับหินเลย
ใช่ ตัวเอกโดแบงอาลูกุบสเต็งแบงอาลุงบักกันละกุบุกุบุกุเบงแบงอาลูปักกัน
นี่ อ่ะให้ดูให้ดูให้ทุกคนดูมองบนจอ
มองอยู่มองอยู่
ไอตัวปูมันมี skin เออมี skin เค้กด้วย
เอ็กอยู่ข้างหลังอะนะ
หารวย
เค้กอยู่ข้างบนหัว เค้กอยู่บนหัว
แทนแทนที่จะเป็นอันนี้ใช่ป่ะแทนที่จะเป็นก้อนหิน
มีคนเลือก sniper เลย
อืมอยู่ตรงนั้น มันจะเหมือนดังฟัน
เพราะ
แปดวิ เขาเขาเตรียมแล้ว เขาเขาว่าเขาอาจจะได้ไปเลยล่าง แล้วเขาก็ขาด
ครูครูได้ไปเลนกลางเขาได้ไปเลนบนกับเจได
เขา เขาเขาไปเลนกลางใช่ไหมสรุป
ใช่
โอเคงั้นเลนกลาง
นี่ ให้ดูว่า
เขาเขา
เอามามาเขา
ของเขามาโหลดแล้วของซูกัสยังไม่ขึ้นว่าเขาโหลดเลยอะ
นี่นี่ ผมต้องเชื่อเขาเขาเล่นมานานแล้วนี่อันนี้มันจะเป็นตรงกลางตรงกลางหมายถึงเลนกลาง ตรงนี้สองอันนี้หมายถึงเลนบน สองอันนี้คือเลนล่าง
เออเออเออ
ตามเนี้ย
เขามี ability
อธิบายง่ายๆ
เขาเขาจะสู้คนอื่นได้ไหมเนี่ย
เขาใช้คอมเขียนนะโทรศัพท์อยู่เนี่ย
โอเคป่ะป่ะเขาเขาเขาไปเลนกลางใช่ไหมสรุป
ตุลุกโลแบงอาลูกบะแบกอาลูบักกะลากุบูดุกุบูแบงแบง
บนเขาอัพก่อน
ช่วยฟาร์มนะ
ทำไมเจได
เขามากับโมคุโร่อะ
ทำไมตอนยังยังร่างเล็กขนาดนี้เลยเหรอ
อืมล่างแรกเลย ตุอิโกโลแบก
เนี่ย skill แรก
ลูกบะเกแก
แต่ skill แรกมัน heal
อะตุตุปุตเตปุตปุตปุปเช็คแบก อาลูปุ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 
โอเค แล้วเขาเขาเลือกพายุแล้วกัน
ฝั่งไม่มาเลนบนเลยอ่ะ
อ๋อนี่เพื่อนที่เพื่อนนะเขาจะตีเพื่อนละ
ไงนะองศาไม่มาเลนบนเลยอ่ะ
เฮ้ยตัวข้างเพียบเลย
No no no
ข้างบนนี่ก็แย่นะมามาช่วยเลนบนหน่อยดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงข้างล่างมีศัตรู
โอ้ข้างล่างแย่กว่า นะฮะเขานะคะเขาเป็นคนเฝ้าเลนบนนะ
เอา เออ
ตุอิกโลแบกอาลูกบเด็กแบกอาลูบักกะละกุปุกุปุกุเปกแบก
พ่อเขาค้าง
ตาย
ชุบเดลแบกดูบุเด็กแบกอาชุบักกะละกุบุเด็กแบก
สวย เขาเขา เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปขอ
ภาคกะละกุปุเปกแบก
แป๊บนะฆ่ากูนี่ก่อนให้ดิล็อบสเตอร์
บุลกุแบกชูลูกุบุเบกแบกอาชุงบักกะละกุตุกุตุแตกแบก
อ๋อเขาเขารัก
ชูบุ แบกชูบุบุเด็กแบกอาลุงชากะละกุตุกุตุแตกแบก
ไป เออกู โกบงยี่สิบสี่
เทียเบาเถียนควันนี้เป็นชันไดของเผ่าโพฉางแช่บิงก็บาดิ
โอ้ยมันเล็งธนูรัวๆใส่เขาเนี่ย เขาหนีก่อนเขาหนีก่อน
นูกลแบก
เขาเหลือน้อยจัดเลยเมื่อกี้
It is an easy bow. Time for six. อีปลาปาลีโฮยียีโยอีปลาปาลียังยังยัง
เฮ้ยสุกัส ลุงกับ เอ็น พี ซี เลยหรือไงเนี่ย
ตูโลโอโลแบกชุกุดุโบเดกแดกเอาชุบัก
พอเขาช่วยสุกัสไม่ได้
โอ้
เป็นไรไหม
โอ้ตาย
ตอนนี้เสร็จเราก็ไปกินข้าว
นกไฟ
ชุบุดูบูแดกชุกุดูบูเดกแดกอาชุกดักอะไรกุปุดูบูเดกแดก
คือเรา
เอเอ็นอีซีโบ
ใช่ไหมถ้าตายหายหมดว่าไอ้ยาน
Pussy, Isabella, you're so
ถ้าสองอย่างแรง
Easy
เอออยู่ไหนมาแล้ว
Bobby, I don't know about Bobby. Be Bobby, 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 ba, your Bobby, beer. They booby, bub, bussy. I don't want that bussy. Hodik bussy, bussy, so saucy, sauce.
เฮ้ยอันอันเนี้ยบอสใช่ปะสุกัสอันเนี้ยบอสใช่ปะ
อันนี้คือบอสต้องรีบตีต้องรีบตีก่อนที่อีกหนึ่งฝั่งจะลัดเชี่ยวมันมาแล้ว
Bussy, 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 bussy,
เรียบร้อย เจ๋งมากครู
bussy, bussy,
เตรียมตัวชูดพอบอสมากดชูดเลยอ่ะเขาเขาให้ครูเขาครูมีบอลขี่บอลเยอะกว่าเขา
bussy. And nice and easy, bob.
เฮ้ยเฮ้ยเลนบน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 สองตัวเดี๋ยวเขาไปจัดการก่อนไอ้นกไฟนี่เขาแค้นมันเขาแค้นมันโอ้แต่ลุมสามอย่างนี้ก็ไม่เอานะเฮ้ยเขาหนีแล้วเขาหนีแล้วขี่เมฆหนีโอ้ยไฮโซว้าเขาแตกเขาแตกอะตายแล้วเฮ้ยทำไมมีตัวตุ่นตรงนี้ด้วยอ๋อที่บูธกระโดด
ไปจูในพวกงานกำลังเสริมอะอย่าเพิ่ง
ว่าอยู่ทำไมมีตัวตุ่นด้วย
เขาโดนตาย
อืม
นั่นหนึ่งโทรศัพท์ค้าง ตายแล้วเขาตายแล้ว
เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างล่างข้างล่างสองตัวเลย โอเคเขาได้ skill บุก ถ้าถ้าอยู่ในชาร์จเองเหรอ เอ้ยเจได
อืม
กดดันต่อไปเลย
เจได
One fuck his asshole.
เออ หนีไม่รอดหรอกแค้นนะเนี่ย
เขาอุตส่าห์อุ้มลงมาแล้วไม่เอาเขา
เขาเผลอกดโหวตยอมแพ้ จบแล้วอย่างเงี้ย
เดิม บริการให้เด็กเนี่ย
Back, look back, back, alu pak, alu puku duku dia back, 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 patu bap, back, back, pup shop, back, back, เชฟเพียบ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 
ตอนนี้เรากำลังควบคุมเกม
ต้องเกมต้องมันต้องดังต้องดังนะเราต้องดังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไป
ความเราดัง
เดี๋ยวเขาไปช่วยตีเพราะเขามีวิญญาณสิบเก้า บอสบอสข้างล่างจะเกิดอีกสิบเจ็ดวิใช่ปะ
สี่
เจ็ด พอเขาไปเลยล่างของเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยเขาเพมมานานแล้วไอเนี่ย ตอนล่าสุดมากเนาะ
I want to fuck his asshole.
เอาก่อนนู่นไปตีไปตีอีกหนึ่งฝั่งก่อนตอนนี้ข้างบนวิกฤต
Oh no.
บอสเกิดแล้วรอก่อนรอก่อน
I want to fuck his asshole. Oh, this asshole Isabella, your pussy here. Masih busi budu budu baik budu pepe patu pupi papu pam pipesh.
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตีบอสให้ก็ได้ ถ้าบอสเกิดนะ
ดัง นิดนิดนัดนิดนี่ชีบอม
นี่ทันเดอร์
Back
โอ้โห โอ้ไป
ไป to back
ไปเนี่ย จัดเลย
เดียดเดียด ชอกแล้ว
ว่า
เดียดเดียด to back แล้วดึกดึกเด็กเด็กอะไรกู back อะ
เอ้ย
to
แล้ว
back อะ to back แล้ว เชือก back อะ to back แล้วเดียด back เชือก
เออเอามันเอามัน กำลังไปเขากำลังไป
เปียบเปียบชุบปับเปียบเปียบปัจุปับเปียบเปียบ
เนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ย ใช่บวกแล้ว let's go ตาย ตายตาย เออสวย เนี่ยไอตัวใหม่ตัวใหม่มันโหดใช่ปะ
คูป้าเหรอ
เออ
มันมันเป็น support อะ แต่ว่า ulti
โอ้ยมันแพ้
ของของไอ้ภูมันเป็นตัวดอกไม้
ไอไอ skill Unite อะมันมันเหมือนอะไรวะเหมือนเหมือนจะกลายเป็นปีศาจอะ
เออ
มันเหมือนเป็นปีศาจ
แล้วเขา มันแพ้อะ ตายแล้ว
But you know I'm โอเค เราไปกินข้าวอะ
เราเราแพ้หรือชนะน่ะ
ชนะ
ชนะดิอย่างเงี้ยชนะ
ไปกินข้าวแล้ว
เขา
เราชนะนะ
เขาคิดว่าเราชนะ
เหมือนกับเราถือถือบอลไว้น้อยไม่เยอะถือ โอ้ กดไลค์ทุกคนเลย
อ๋อชนะ
แอดคู เจไดด้วย
ใครเป็นเอ็มอ่ะจูไนเปอร์
พอแล้วนะ
เขาเขาเวลสีแล้วเขาเวลสีแล้วต้องต้องกดอะไรเมนูหลักหรือกลับไปล็อบบี้
เอาเอาตานี้ตาเดียวพอละพอละ เล่นแค่นี้ ได้ปะเล่นเล่นแค่นี้พอได้ปะ
รางวัลใหม่ แล้วแล้วเขาต้องทำไงต่ออ่ะสุกัสต้องเชิญเขาใหม่เหรอ
ไม่คงไม่ได้แล้ว
อ๋อเออแล้วเจไดอ่ะ เจไดก็ไม่เล่นแล้วใช่ปะ
ไม่เลยละ พอละ
เอองั้นแค่นี้ก่อนนะ
แค่นี้ วางเลย
เออเออเออแค่นั้นแหละเขารีบมานะ
อ่ะ